ข้อมูลเนี้ยผมได้เห็นใน Instagram นะครับของคนญี่ปุ่น อันนี้นะครับหอยบลัดฮอนนะครับบลัดฮอนเนี่ยถ้าพูดถึงมาเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นหอยที่แบบ popular มาก popular แบบสุดๆ เลี้ยงคู่กับมอส ตัวผมเองเนี่ยต้องพูดตรงๆเลยว่าผมเริ่มเลี้ยงมาจากตัวบลัดฮอนกับกุ้งเชอรี่นะครับในตู้มอส แต่ว่าพอผ่านเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับทุกคนจะเริ่มกลัวบลัดฮอน เพราะว่าในตู้ไม้น้ำเนี่ยเขาจะกระออกลูกแบบเยอะมากเหมือนในตู้นี้นะครับ แล้วก็จะมีไข่ติดอยู่ที่เป็นแผงๆนะครับ แต่ว่าถ้ามาวันนี้สำหรับคนที่เลี้ยงเมดากะนะครับ มันเป็นสิ่งที่จะช่วยได้ดีมากๆ ในการเพาะเมดากะเนี่ยสิ่งที่เจอคือไข่เมดากะเนี่ยเขาจะมีเมือก เราจะต้องเอามันมาปั้น เอามาลูบ เอามาใส่กระดาษนะครับ ดึงออกมาจากทุ่น เราเอาไข่ที่ดีเก็บไว้ เอาไข่ที่ไม่ดีออก ซึ่งมันใช้แรงเยอะมาก แต่ข้อมูลเนี้ยผมได้เห็นใน Instagram นะครับของคนญี่ปุ่น เราต้องขอบคุณเลยไม่ได้เป็นความรู้ของผมเองนะ ผมไปดูมา แล้วก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆ ตัวบลัดฮอนเนี่ยเขาสามารถกินราทั้งหมด กินเยื่อจากที่เราเคยต้องไปนั่งลูบออกต้องทำออกเนี่ยเขากินให้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ในการเพาะสำหรับผมนะครับ ผมก็จะเอาทุ่นไปวางแล้วก็ใส่บลัดฮอนเข้าไปใช้น้ำดื่มสะอาดสะอาดนะครับ เพื่อให้ลดรามากที่สุด แทบไม่ต้องใส่เมทิลีนบลูเลยนะครับเดี๋ยวนี้คือไม่ต้องใส่ยาอะไร เราอาจจะใส่อาหารเขารอเขาออกมาได้เลย เขาจะเก็บตัวไข่ที่ขึ้นราให้ จะกินเมือกให้ เหลือแต่ไข่ที่แบบสะอาดสวยๆเลยครับ แล้วก็เกิดมาเป็นลูก แล้วก็ตัวเมือกของเขาก็น่าจะเป็นอาหารของลูกได้อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในการเพาะเมดากะนะ ปัจจัยหนึ่งเลย key หนึ่งเลยตอนนี้บลัดฮอนนะครับ